ขึ้นนี่ไหวไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นข้างๆก็ได้อัดเข้ามาก่อนอัดเข้ามาก่อนเอาแปะฝั่งก่อน
พี่เอามาใกล้ๆเถอะ
เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
เราแปะฝั่งก่อน จริงๆฝั่งมาเคียนตรงนี้ดีกว่ามั้งฝั่งเดิมเนี่ย
มาเร็ว เจ้าของคัน
นั่นโดดเลย นั่น
เบรกก็ไม่ดี
เดินเดิน
แม่งมีมีตอตอนเนี้ยหน้าประตูเนี่ย กูลูกต้องไปดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าตอนเนี้ย
ยกพ้นไหม
ไม้อะ
พ้นพ้น สปาร์กเอาอะไร gripper ป่ะ
เนี่ยผมหยิบมาแล้วของเขา
สาก
โอ้โหเหม็นด้วย เดี๋ยวนะหัวแปะแล้วแปะแล้วแปะแล้วลงเลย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  ติดต้นไม้ด้วย
จักลองฟันด้วย
แจ็คปากล่างปากล่าง
ขึ้นไปก่อน
ได้ไซส์เลยอะ
เหนื่อยบอลลุงมันเจ๋งจริงว่ะ
กิโลนะ ประมาณ
เฮ้ยก๊อฟมาแล้วเหรอวะสองโลครึ่ง
อุ้ยเกิน
น้ำนี่มันสองโลครึ่งอะ
ยอด
ได้กัดฟัง